บางเรื่องไม่ได้มีผีโผล่มาตรงหน้า แต่พอฟังจบ คุณจะไม่กล้าปิดไฟนอน เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ด เป็นเรื่องของพิธีศพ และคืนหนึ่ง ที่แม่กลับมากินข้าว แม่ของคุณทองใสเสียตอนดึก ไม่มีโรงพยาบาล ไม่มีรถพยาบาล มีแค่ลมหนาวกับเสียงหมาหอนกลางทุ่งนา คืนนั้นผู้ชายในหมู่บ้านช่วยกันสานไม้ไผ่ ไม่มีใครบอกว่าสานไปทำอะไร แต่ทุกคนรู้ว่าต้องทำ พอเช้าเอาผ้าดิบสีขาวมาห่อร่างแม่ แล้ววางไว้บนโครงไม้ไผ่นั้น ไม่มีโลง ไม่มีดอกไม้ มีแค่ผ้าขาวกับร่างที่ไม่ขยับอีกแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น สัปเหร่อพาทุกคนไปที่นา ในมือถือไข่ไก่ เขาพูดสั้นๆว่า จะเอาบ้านใหม่ให้ เผาตรงไหนขอให้ไข่แตกตรงนั้น โยนไข่ลงดิน ไข่ไม่แตก โยนอีกครั้งก็ยังไม่แตก สองรอบสามรอบ ไข่ยังอยู่ครบ จนเดินไปเกือบสุดนา ตรงกอไผ่กับต้นไม้ใหญ่ โยนไข่อีกครั้ง แตก พอดี ไม่มีใครพูด แต่ทุกคนรู้ ตรงนี้แหละ มีคนตัดต้นกล้วยทำบ้านจำลองหลังเล็ก เป็นบ้านทรงไทย มีบันได มีคนใช้ เป็นรูปคน ประดับขี้ผึ้งอย่างสวยงาม เหมือนทุกคนกำลังช่วยกันสร้างบ้านหลังสุดท้าย ให้แม่ ช่วงบ่ายเคลื่อนศพไปจุดที่ไข่แตก เชิงตะกอนถูกก่อไว้แล้ว ฟืนกองสูง เสื้อผ้าของใช้ของแม่ถูกเอามาเผาพร้อมกัน สวดแค่คืนเดียวแล้วเผาเลย ไฟลุก ควันลอย ไม่มีเสียงร้องไห้ มีแต่เสียงไฟแตก กลางทุ่ง ที่ร้อยเอ็ดเขาไม่เรียกว่าสวดศพ เขาเรียกว่าสวดสอนผี พระมาทั้งวัด สวดทั้งคืน เหมือนกำลังสอนใครบางคนให้ยอมไปดีๆ คืนที่สองหลังเผา สัปเหร่อถามขึ้นเบาๆ อยากเห็นแม่บอก พ่อเอากระจกบานใหญ่เคาะให้ร้าวแต่ไม่แตก เอาไปวางข้างยุ้งข้าว จัดสำรับข้าว ข้าวเหนียว ลาบ น้ำ หมากพลู โรยขี้เถ้าไว้บนข้าว จุดธูปเทียนเรียกชื่อแม่ แล้วสั่งทุกคนไปซ่อน ห้ามส่งเสียง ห้ามวิ่ง ผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาที ลมพัด แต่เทียนไม่ดับ เปลวเทียนสั่น ในกระจกที่ร้าว มีเงาดำปรากฏขึ้น ผมสีขาว รูปร่างคุ้นตา แม่เดินมานั่งข้างสำรับ ล้างมือ หยิบข้าวเหนียวเข้าปาก ตักลาบกิน แต่ในกระจก อาหารเหมือนลอยไปด้านหลัง เงานั้นอยู่นานเกือบชั่วโมง ก่อนจะค่อยๆหายไป เทียนดับพร้อมกัน เช้าวันรุ่งขึ้น อาหารยังอยู่ครบ แต่ในขี้เถ้ามีรอยน้ำหยด ครอบครัวทำแบบนี้อีกสามคืน บางพิธีอาจไม่ได้ทำเพื่อเรียกผี แต่อาจเป็นแค่การบอกว่าเรายังคิดถึงและยังไม่ลืม และบางครั้ง คนที่จากไปแล้ว อาจแค่อยากกลับมากินข้าวกับลูกหลาน เป็นมื้อสุดท้าย